สวัสดีค่ะมาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยค่ะคลิปนี้แขกก็จะพาเพื่อนๆมาทำสบู่ว่านหางจระเข้ธนาคาค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะมาตัดเอา ใบของว่านหางจระเข้กันก่อนนะคะอันนี้เราใช้เป็นพันธุ์เล็กธรรมดานะคะถ้าใครมีพันธุ์ใหญ่บาบาเดซิสก็ดีเลยนะคะค่ะเมื่อเราได้ว่านหางจระเข้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยเราก็จะนำมาหั่นเป็นท่อนชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะฝานเปลือกออกนะคะสำหรับว่านหางจระเข้เราก็จะใช้ประมาณอ่า สามถึงสี่ ใบนะคะต้นเล็กหน่อยแต่ว่าก็ใช้ทำได้เหมือนเดิมนะคะค่ะเราก็จะได้เนื้อของว่านหางจระเข้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้ว่านหางจระเข้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมต่างๆกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบสกลีเซอรีนก้อนแข็งนะคะตัวนี้เราจะใช้อยู่ที่ห้าร้อยกรัมค่ะราคาก็จะอยู่ที่อ่าครึ่งกิโลนะคะก็จะอยู่ที่อ่าหกสิบบาทค่ะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นอ่า นี่เลยนะคะ ส่วนประกอบสำคัญก็คือผงธนาคานะคะถุงนี้ราคายี่สิบบาทค่ะเราซื้อที่ตลาดเขียวนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะนำว่านหางจระเข้นะคะมาขูดเอาเฉพาะเนื้อค่ะ อ่าพอดีคลิปนี้นะคะแขกก็ลืมเอาเครื่องปั่นมาด้วยนะคะพอดีตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนมาทำสวนเสาร์อาทิตย์นะคะก็เลยใช้วิธีอ่าใช้ช้อนขูดเอาเลยนะคะขูดเอาเฉพาะเนื้อนะคะแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องปั่นเราก็จะฝานเปลือกของเขาออกหมดเลยนะคะจะไม่ให้มีเปลือกแล้วเราก็จะนำไปปั่นค่ะอันนี้ก็จะง่ายไปอีกแบบนะคะแต่ว่าคลิปนี้เราก็มาลองทำแบบใช้ช้อนขูดดูนะคะเนื้อก็จะเป็นก้อนๆหน่อยนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำอุ่นนะคะที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาผสมกับผงธนาคาของเรานะคะก็จะใช้อยู่ที่ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะตามชอบตามที่เราอยากใส่นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะคน ให้เข้ากันนะคะเราจะไม่นำไปผสมกับเบสกลีเซอรีนเลยนะคะ ค่ะจากนั้นก็จะผสมกับขมิ้นเล็กน้อยนะคะเป็นผงขมิ้นนะคะ นี่จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกเหมือนเดิมค่ะก็จะได้สีที่เหลืองออกมาอีกนิดหนึ่งนะคะหรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะนำมามาร์กหน้าก็สามารถทำได้นะคะใช้ผงธนาคากับผงขมิ้นนะคะผสมกันนิดหนึ่งนะคะสามารถนำมามาร์กหน้ามาร์กผิวได้ด้วยค่ะนอกจากจะทำสบู่แล้วก็ใช้มาร์กหน้าได้เลยค่ะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะนำกลีเซอรีนมาเคี่ยวตุ๋น ในไฟที่ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะคะ ก็ใช้ไฟ อุ่นตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ากลีเซอรีนจะละลายนะคะ ค่ะ ถ้ากลีเซอรีนละลายก็เขาก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำไปทำสบู่ได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมต่างๆนะคะ อ่า เทลงนะคะ แล้วก็คนเคี่ยวให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อว่านหางจระเข้ก็จะเป็นก้อนๆจับกันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปั่นนะคะ ก็มาลองดูว่าเขาจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราคนเข้ากันแล้วก็ให้เรารีบตักใส่พิมพ์ค่ะ ก่อนที่สบู่นะคะ มันจะแข็งตัวค่ะ ค่ะ ตักใส่พิมพ์เลยนะคะ คือสบู่นี่แบบจะแข็งตัวเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมากค่ะวันนี้ หน้าตาของสบู่ก็จะดูแปลกๆไปนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นสมุนไพรใช้บำรุงผิวได้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเทใส่พิมพ์เรียบร้อย เราก็จะตั้งพักทิ้งไว้นะคะ ให้สบู่แข็งตัวนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบู่สมุนไพรทำเองประหยัดด้วยค่ะ อีกอย่างสรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ ก็ช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะ ธนาคาก็ช่วยลดสิวทำให้ผิวขาวด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คิม Smile ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ